สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะอยู่กับผมในเกม Ragnarok Online Server Prontera นะ เซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกครับ EP 5.0 นะรองรับทุกระบบเลยไม่ว่าจะเป็น PC Android หรือว่า iOS ครับผมนะสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะ โอเควันนี้ก็จะ คลิปวิดีโอนี้ก็จะมาตีบวกนะครับผมตีบวกจู3รูนะล่ามาจากตัวมาตินนะครับผมก็ กำลังทำแอดคีย์อยู่ซึ่งตอนนี้ผมยังขาดอาวุธอยู่นะครับผมนะผมจะเน้นบวก9เพื่อที่จะเอาไปออฟให้มันได้ออฟตีไวนะครับผมนะ โอเคก็เดี๋ยวมาดู วันนี้จะมาตี30ชิ้นนะโอเคเตรียมมา30ชิ้นไม่ต้องถามว่าทำไมมัน เอามาตีน้อยจัง30ชิ้นเนี่ยผมว่าโคตรเยอะแล้วนะกำหนึ่งเนี่ยผม drop ประมาณ 4-5 อันเองนะคือแบบนี่ต้องรวมกันหลายๆกำเลยนะถึงจะได้เยอะขนาดนี้นะแล้วก็ไปดูกลางมอในมอข้างในห้องตีบวกเนี่ยผมวิ่งมาหมดแล้วไม่เจอเลย ผมไม่เจอเลยแล้วก็เลยเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะโอเคก็ ปาเดี๋ยวลุยกันเลยแล้วกัน ไม่รู้ว่าเลทมันจะ โหดร้ายแค่ไหนนะ แต่ผมก็ยังสูตรหลังยายเหมือนเดิม สวยสักครู่ ต้องดังๆหน่อย 90% ยันบวก6เลยนะจูเนี่ยใช่ไหมน่าจะใช่แหละ อ่ะบวก5ก็ปิวแล้วเห็นไหม 10% มันมาไว มันรู้ว่าเราพกมาเยอะไง มันรู้ว่าผมพกมาเยอะไง แหกโชว์ไปเลยละกัน เฮ้ยเกินไปว่ะ ยากนะ นี่ยังไม่ทันได้บวก7เลยนะ คือยังไม่ได้เตรียมบวก6ไว้เลยนะมันเอาผมเลยเหรอวะ บวก5หน่อย6 6อีกนิดเดียว 90% มันต้องมาหน่อยดิวะ 90% ไป ขอสักบวก8สัก30ชิ้นนะขอบวก8สัก3ชิ้นนะ2ชิ้นก็ได้2ชิ้นพอเพราะว่าบวก8มันยาก เนี่ยขอบวก8สัก2ชิ้นพอแล้วค่อยไปลุ้นขึ้น9หวังบวก9แค่อันเดียวเลยบวก9มันเหมือนบวก10เลยนะ โอ้โหเอาจริงผมว่าบวก8 2อันก็ยากนะ เราหวังบวก8 2อันผมว่าน่าจะมายากอ่ะ เผลอๆมาให้อันเผลอๆไม่มาด้วยอ่ะ ต้องดูก่อนว่าบวก7อ่ะเราได้เยอะแค่ไหน เราต้องโอ้โห 10% แม่งของจริงว่ะ เซิร์ฟเรานี่เรื่องลือเรื่องตีบวกนะ ขึ้นชื่อเรื่องตีบวกนะเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ย 10% ก็กินกูเข้าไปดีวะ ก็อยากจะกินนะครับ ก็ไม่อยากให้อะครับ ไม่อยากให้เรามีบวก9ใช้อะครับ นี่ยังไม่ทันได้ขึ้นบวก7เลยนะ นี่คือแบบ 90% นะ นี่เรากำลังไล่ตีแบบ 90% อยู่เลยนะ คือแบบโดนรัวๆแล้วอะโดนรัวๆแล้วอะ อ่ะสวย หลบหลังยายอะคือตีบวกต้องหลบหลังยายอะ สูตรนี้วัยรุ่นรู้กัน สวยงาม บวก6โอเคเดี๋ยวผม จริงๆผมไม่อยากจะแบบ6หมดอะไรเงี้ย สวัสดีคุณบีบอสด้วยครับผมไม่อยากจะ6หมดเพราะว่า อยากจะแบบ พอตีแหกแล้วก็ผมก็เอา6ขึ้น7อะไรอย่างเงี้ย แต่6ไว้ก่อนก็ได้ เอา6ไว้ก่อนเดี๋ยวพอใกล้ๆก่อน เอาให้6มันหลายๆชิ้นก่อน โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ถือว่ามาดี นี่อ่ะบวก1แหกไปดิวะ โอเคเดี๋ยวผมไล่บวก6ไปก่อนละกันนะเดี๋ยวผมไล่บวก6ไปเรื่อยๆก่อน แล้วเดี๋ยวใกล้ๆจะหมดบวกธรรมดาเนี่ย ใกล้ๆจะอันเดิมๆหมดเนี่ยแล้วเดี๋ยว ค่อยมา6ขึ้น7กันผมไม่ได้นับนะว่าบวก6แม่งจะติดกี่อัน แต่เดี๋ยวมันต้องมีการตีล่อไม่งั้นสูตรตีบวกเรามันแย่ โอเคก็ คือผมเอามา30อันเนี่ย 10% มันกินไปครึ่งหนึ่งเลยนะ คือมันกินไปแล้วครึ่งหนึ่งอ่ะคือผมมีมา30อันใช่ไหม อันนี้เท่าไหร่8 8 16เนี่ยคือเนี่ยตอนเนี้ย หมดแล้วเหลือ15ชิ้นแล้วเนี่ยนี่อีก3อันยังไม่ติดบวก6เลยนะ โอเค คือกินเกินครึ่งแค่นี้ 10% กินเกินครึ่ง ได้7มาแล้วอันนึง ขอให้ได้7เยอะๆหน่อยมันจะได้แบบ ขึ้น8มันจะได้มีโอกาสได้8หน่อย ผมจะได้ลุ้นบวก9ไม่ใช่อะไรอ่ะเผื่อบวก9มันมา โอเค14นี่ติด14อันนะเท่ากับว่าตอนนี้ผมได้บวก6 14ชิ้นยังไม่ถึงครึ่งเลย ต้องบวก6อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยผมจะได้ถึงครึ่งหนึ่ง คือมันกินไปครึ่งแล้วอ่ะ ผมได้ครึ่งหนึ่ง อันนี้น่าจะได้เกินครึ่งหนึ่ง1ชิ้น คือพกมา30อันน่ะติดบวก6แค่ครึ่งเดียวของที่เอามาโอ้โห 10% แม่ง เดี๋ยวบวก1ล่วงบวก2ล่วง บวก4ขึ้น5ล่วงอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย คือแบบ เรทโหดมาก ใครที่ซื้อแบบราคา 10M 20M เนี่ยเอาจริงแม่งไม่แพงหรอก ของที่บวกยากผมว่าซื้อสำเร็จอะง่ายกว่า สวัสดีพี่ต้อมด้วยครับผมสวัสดีด้วยครับ มาเว้ย โอเคทีนี้แหละ เดี๋ยวจะเริ่มเอา6ขึ้น7เดี๋ยวเริ่มเอา6มาขึ้น7แล้ว ก็ไปเด็ ล่วงไป1มาหน่อยโอ้โห อย่าคิดแต่8ขึ้นอย่าคิดถึง7ขึ้น8เลยนะ แค่6ขึ้น7แม่งยังมายากเลย เอาเว้ย แล้วยายช่วยกูหน่อยดิวะโอ้โห ขอให้ติดบวกเอาผมขอแค่2อัน ผมขอแค่บวก8สัก2อันน่ะผมจะได้ลุ้นบวก9มีกำลังใจลุ้นบวก9เพราะบวก9แม่งโคตรยากนี่ผมทำมาหลายอาทิตย์แล้วนะบวก9เนี่ย จริงๆนะบวก9ผมทำมาหลายอาทิตย์นะ แต่เห็นเขาบอกว่ามันใช้โอลิเทพได้นี่ใช่ไหม ผมว่าผมจะไปซื้อโอลิเทพว่ะ ผมว่าจะซื้อโอลิเทพเอา8ขึ้น9อ่ะ แต่เอาจริงๆอ่ะเปอร์เซ็นต์มันแค่ 10% มัน 20% ของเปอร์เซ็นต์มันเพิ่มมาแค่ 2% เอง จริงๆนะ จาก 10% ขึ้นมา 2% ผมมองว่ามันไม่ดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ผมว่าลุ้น 10% ไปแหละ ผมเป็นเดือนแล้ว <laughs> เอาเข้าไปไว้เอาเข้าไปไว้ มันจะแหกติดต่อกันขนาดนั้นเลยเหรอวะ แม่งแหกติดต่อกันจริง เอาหน่อยดิวะ โอ้โหผมว่า7ขึ้น8เลยปะ มันแหกรัวขนาดเนี้ย เดี๋ยว6อีกอันหนึ่งถ้าไม่ติดผม7ขึ้น8เลยนะ โอ้โหเป็นดีนะมึงรอดไป ดีนะ7ขึ้น8มึงรอดไป โอ้ย ผมว่าบวก8แม่งมายากแล้วล่ะเฮ้ย7เว้ย7เว้ยได้อยู่เว้ยได้อยู่เว้ย7ได้เยอะอยู่แต่ผมอยากได้8สัก2อันนะผมว่าบวก8ดูทรงแล้วนะจากที่ผมดูทรงน่าจะมาแค่อันเดียว สวัสดีครับผมสวัสดีด้วยครับสวัสดีคุณอัครพลด้วยนะครับ โอเค เหลืออันสุดท้ายบวก7ผมติด7อันเองวะ บวก7 7อันสามารถได้บวก8 2อันปะก็มาดิวะ ยายแม่งไม่ช่วยอะไรกูเลยวะ8ขอ8อันนึงขอ8อันแรก โอ้ ต้องค่อยกดอย่างบรรจงว่ะ ผมว่าผมไม่ได้ลุ้นบวก9แน่เลย โอ้โห ซื้อเอาง่ายกว่าไหมกูว่า โอ้โห ดูเด้ บวก8ยังไม่มาเลยจะเอาบวก9บวก8ยังไม่มาเลยดูดิ มา1อันเว้ย ผมอยากได้อีกอันนึงในใจเนี่ยผมพกจูมา30อันเนี่ยคือผมอยากได้อีกอันนึงเว้ย คือเอา8ขึ้น9แค่อันเดียวอ่ะมันลุ้นอะไรไม่ได้เลยแทบไม่ได้เลยอ่ะ1ใน10อ่ะ คือแบบ แล้วมันไม่ได้หาง่ายเหมือนคอมไงจูอ่ะเขาจะอารมณ์ปะแม่งหายากอ่ะกำหนึ่งแม่งตก 4-5 อันอ่ะ ผมว่าได้8อันเดียวแน่เลยจู30ชิ้น ติดยากมากบอกเลยว่าติดยากมาก อีกชิ้นหนึ่งมา โอเคได้2อันว่ะตามที่คิดไว้ตามที่คิดไว้ อาจจะแหกหมดเลยบวก7 9อันยังไม่ติด8เลย <laughs> วันนี้โนออกโดนลดแล้วนี่ครับวันก่อนยัง 50% อยู่เลยใช่เหรอมันแรงเกินใช่ไหมถ้าโดนลดแล้วผมก็ไม่เล่นเพราะผมก็เอาไปขึ้นบวก7แหกไปแล้วเหมือนกันโนออกอะ โอเคเดี๋ยวนี้เป็นตีล่อนะแล้วเดี๋ยวบวก8 2อันขึ้น9ภาวนาให้ 10% แม่งเข้าข้างผมเหอะว่ะเพราะไอตอนที่ผมตีบวก1ถึงบวก6เนี่ย 10% แม่งมาโคตรบ่อยผมพูดเลยว่าโคตรบ่อยนะ ถ้า 10% มีอยู่จริงอ่ะ ตีรอบแล้วนะอันนี้7ขึ้น8เนี่ย8ขึ้น9เนี่ยขอ2อันเนี้ยอันใดหนึ่งติดมาเหอะนะ อันใดหนึ่งติดมานี่ผมไปออฟเลย ผมไปออฟให้ดูเลยนะ ติดมาผมไปออฟให้ดูเลย โอเคจังหวะตีบวกใครกดถูกใจมา เมสเดสเบนซ์เหรอผมอ่านถูกป่าวะ ผมจำยี่ห้อรถไม่ได้3ลายายช่วยหน่อย2ยาย1ยาย อู้ยายโอ้โหยาย ชี้ยาย หลังยายโอ้โหบอกแปลกกูไปขายกูไม่เอาเอาแค่นี้ โอ้ มา ยายมันช่วยผมโอ้ยายน่ารักมาก โอ้ยายน่ารักมาก
อะไรวะ
โอเค ไอเบอร์ผมมาพอดีเลยว่ะ
ยายอะไรวะ
สูตรหลังยายครับว่าตีบวกอะครับ ไปเดี๋ยวผมไป
อยู่บ้านเหรอ
ไม่ใช่ พายอนเดบมันจะมียายอะมันจะมี NPC ยายอยู่อะตีหลังยายโอ้โหแล้วงัดหน้าให้เรา
ยายสปีดแล้วเหรอ
ใช่ยายสปีดยายสปีดแห่งพายอน สูตรผมหลังยาย มีการกระซิบยายด้วย <laughs> ก็มาดิน้องๆ เอาเลยเดี๋ยวแถมเลยนะแถมเลยไหนๆมันก็ได้บวก9มาแล้วก็ต้องออฟแบบผมอยากได้ไวอันนี้คือผมเป็นออฟที่ผมอยากได้ที่สุดนะไอ้คีกับคีแรงเนี่ยผมไม่อยากได้นะกงไกเดี๋ยวผมขายแดกด้วยผมบอกให้แต่ผมอยากได้ ไว4ผมก็เล่นแล้วไว5นี่คือแบบสุด ไวจังวะ ลดลายเวทไป1ดอกไอ้น้อง ไป ไววู้ คีบวก2ว่ะไม่เอา เนี่ยเดี๋ยวว่ากูจะหมดพอยเนี่ยแหละหมดเพราะไอ้ออฟเนี่ยแหละ เอ้ยโจมกายภาพ3โอเคเลยนะ เฮ้ยโจมกายภาพ3โอเคนะ ไม่ต้องคีก็ได้ไม่ต้องไวก็ได้แต่ผมว่ากายภาพ3ก็เยอะนะ เหมือนออฟปีกได้เลยอ่ะเฮ้ยมันก็สุดอ่ะนะสุดของกายภาพอ่ะโอเคโอเคผมโอเค ผมโอเคผมโอเค สวยเลยนะสวยเลยสวยเลยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ออฟนี้ถือว่าได้ แต่ใจจริงผมอยากได้ไวนะใจจริงผมอยากได้ไวเดี๋ยวไม่เป็นไรหรอกผมว่าไวเว้ยเดี๋ยวค่อยไป ใส่ใบคงใบแคปเอา <laughs> แต่ได้ไว5มันก็เหมือนได้ใส่บอยแคปไป อีกชิ้นเลยนะพูดถึงอะ แต่โอเคแล้วอันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วไม่งั้นมันเปลืองตังค์มากผมต้องเอาไปซื้อของทำ แอดคีไงไม่งั้นแอดคีผมไม่ได้เล่นแน่ๆถือว่าโอเคเลย โอเคเดี๋ยวไปหาเปเปอร์แล้วก็หางูดำรอ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมนะใครชอบฝากกดถูกใจนะกดติดตามไว้ด้วยละกันนะครับผมนะโอเคเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ